สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเล่นของเล่นยุค 90 กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาเรียกตัวละครกัน จะเป็นปลาวาฬนะคะ กด2รอบ นี่มันก็จะมีแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะสร้างตัวละครขึ้นมา แล้วเราก็กดเลือกที่น้องอยากได้ กดกินข้าวค่ะ แล้วก็ถ้าไม่แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ชื่อว่าอะไรอ่ะ เล่นกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะเรียกตัวละคร เอา สิงโตค่ะ ก็กดตรงนี้ ซ้ำสัก4ครั้งมั้งคะ มันก็จะสร้างตัวละครค่ะ นี่ค่ะตัวละครของเรา เราก็จะกดให้มันกินอาหาร ก็กดอีกรอบหนึ่ง นี่น้องสิงโตกินอาหารแล้ว พาไปเตะบอลกันค่ะ อู้ลูกบอล เย่ เกมทามาก็อตจินะคะ ตอนแรกๆก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่ ถัดไปถัดมานะ เล่นได้เฉยค่ะ อุ๊ยแพ้เลย <laughs> ต่อไปเราก็จะมาดูน้องร้อง อ๋อ สิงโตอะไรร้องคำนี้คะเนี่ย ปะ อ๋อ น้องยังไม่บาดเจ็บ แล้วก็จะพาน้องไป โอสตา โอ โอ พาน้องไปเรียน ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นทามาก็อตจิ คลิปนี้ก็จบการรีวิวนะคะ บ๊ายบาย